แม่ผันคำมูลนะครับเจ้าภาพใหญ่แม่ พอประยุนคำมูลและก็พอมนตรีแม่ดีคำมูล พอสายเพชรแม่วันคำมูลพอทวีแม่สาลีคำมูลพอกองสีแม่เตียงอุดม อามาตสมบัติพอบุญ พอบุญอหย่างนั้น พอบุญตอบแม่สุภาพรคำมูลนางยุภาพรนางเกียงไก่โคตรเจ้วแม่ชื่นจิตคำมูลพ่อท่องดีแม่กอบเจ้วคำมูล พ่อพิพัฒน์แม่คำผ้าคำมูลพ่อพยงแม่นิพาพรสมพานพ่อผู้ช่วยพี่บุญแม่อุบลคำมูลแล้วก็พ่อท่องเพชรแม่สมพิษคำมูล นายนกุลนางอนงคำมูลและก็ญาติญาติลูกลูกสุขโขสุคนพี่น้องกันเนาะครับเนาะได้สร้างน้ำทำบุญไปหาส่งผลพลาไปให้ ของคุณแม่บุญมีคำมูลในมือนี้ สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทิ้งสิ่งสถิต ในสากลโลกแล้วก็อาฮักมเหสักลักเมืองลักบ้าน และก็ พร้อมด้วย พระอินทาเทวบุตรทั้งหาเทวดาทั้งสี่ธรณี นาคน้อยนาคน้ำนางน้อยเมฆขลา อ่า สิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินสิบสี่สันบาดาล จงมาเปิดช่องปองทาง จงมาเปิดช่องปองทางไปเอากองบุญกองกุศล ได้ไปเอากองบุญกองกุศล ได้เปิดปองช่องทางให้คุณแม่บุญมี คำมูลของเฮา เนาะครับ
สาธุเด้อบุญนี้ ลูกหลานขอกล่าวว่า แม่บุญมีคำบุญ ขอให้แม่รับเอา ส่วนกุศลบุญนี้ลูกหลานเฮ็ดได้ ทุกสีเว้า สาธุเด้อ เอามาดิ สิว่ายังก็เว้าโลด
ครับก็ ขอเปิดช่องปองทางให้คุณแม่บุญมีคำมูลว่าสเคกเมจลูเปคิลิสิคลัตเตจันทาลิเควิมาเน ทีเปละเทชคาเมตรุณคาเนเกหวัตุมนิเขเต ภูมิมาจยันตุชลทละวิสเมยขคันธปนาคา ติทันตาสันติเจยังอนุวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโลอยัมปทันตาธรรมสวนกโลอยัมปตาธรรมสวนกาโล อายัมปทันตา สำหรับพี่น้องที่สิทำบุญร่วมเป็นเขาพกเขาหอส่งคุณแม่ บุญมีคำมูลนะครับขึ้นสวงสวรรค์ก็ได้มาร่วมทำบุญน้ำกันเด้อ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใส่ผ้าเว้นนี่ลูกหลานหมอลำก็บ่ได้เอาเขาพกเก่าฮอ เมื่ออื่นเศร้า ก็ให้เจ้าภาพเพิ่นได้เอาไปถวายพระภิกษุสงฆ์ก็แล้วกันเนาะครับเนาะถือว่า ถวายไปให้ค่าช่องปองทางขึ้นสวรรค์ของคุณแม่บุญมีคำมูลก็แล้วกันครับผม ตั้งจิตตั้งใจดีๆเด้อเจ้าภาพก็ได้ ผู้กาได้ เป่า ลององเป่ากับเทพบุตรเทวดาแล้ว โอ้ยละน้อ โอ้ยละน้อโอ้ ย ลาบุญเอ้ยบุญบุญเคยสั่งสร้างบ่เป็นหนทางให้คุณแม่บุญมีคำมุน ได้เที่ยวทอง ลาสร้างมีบาปมาแลนเขน สร้างมีเวรมาแลนตอง ลาไก่ญาติพี่น้อง นี่ไป จอย บ่เต้าคืนโอ้ ยหนีไป จอย บ่เต้าคืนโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยละนาม เอาละฮะนี่พอแต่ถึงเวลาลำหมอลำสิได้อวยก่อนเด้อโคยพ้นทรงสนกุศลกำดอกลำดู ท่านเจ้าภาพเปิ้นกะหูว่ามีบาปมีบุญ มีสวรรค์มีหน้าโลกชาติชรามรณะเป็นคู่กันดอกฉันนั้น สวรรค์ต้องมีขันเลี้ยงหลายนอกกายค ง นรกลงอยู่ใต้เป็นสั้นว่าต่ำสูงไผที่คงสวรรค์ฟ้าต้องโลกานอกลัวบาปหาบอาวุธขึ้นสั้นสวรรค์ฟ้าที่เสวย คือเมื่อนี้เจ้าภาพใหญ่ใจดีพร้อมบุตรีบุตตาป้าลุงกานาเชื่อสละเสีย ตุนสร้างทำบุญแจกใจเป็นห่วงน้ำผู้ตายได้รับจากโลกนี้ดีให้ซองบ่เห็น ปานชนีสิกระโดดโลดเต้นไปตามห่วงเป็นกรรมอยู่เสนอ สีน้ำพาไปหาสุขหรือตุกนอผู้ตายแล้วคือแม่เจ้าภาพนี้แล้วเพิ่นมีความ ดอกเป็นห่วง จากวิญญาณสีเข่งควงไปเย็นง่วงอยู่บอนใดขั้นแม่นอยู่ใกล้ๆกะสีท่องเที่ยวหาไปหาปูหาป่าคำมาก็ยังคงลงไปไทยกายข้ามีเวลาสิได้ ตา ข้าวปีเดือนยังคิดว่าสิได้พ่อจวนจ้อละพ่อสิเห็น คนเป็นเป็นจากกันนั่นจอมอยังได้ข่าวดีนอบ่าวสาวปัดผากธนาสารหน่อยยังอ้อยหา นี่ยัง สิ้นซาตาเผาไหมไฟเผาธรรมชาติธาตุสลายกันแตกมั่งดินน้ำหมากเสื่อมสูญ พุทธองค์เพิ่นพุ่นเพิ่นว่านั้นไล่ หลับเพิ่นว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นเพื่อนไม่มีตายเป็นผีไฟไหม้บ่มีไผพ้นดอกบอกว่าเจ้าแลกไผบ่มี พ้นดอกบอนตาย คุณยายเอ้ย โอ้ยนอ โอ้ โอ้ยละนาง ขออัญเชิญดวงวิญญาณท่านผู้จาง ท่าน ลำบากยากเย็นเป็นไฉน ผู้อยู่หลังยังเป็นห่วงและอาลัย ท่านจากไปใจหงุดหงิดคิดอาวรณ์ วิญญาณนั้นจงหันคืนมา ก่อน มาละพรท่านพระคุณบุญกุศล จงย้อนกลับรับส่วนบุญเป็นทุนตน ญาติทุกคนยังเป็นห่วงดวงวิญญาณ ลามาบัดนี้หมอประดิษฐ์ได้เอิ้นเอิ้นเป่าเอาดวงจิตคือคุณแม่บุญมีคำมูลเล่าได้เสียชีวิตจากเฮาไปแล้วจักไปใส่แล้วแนวเฮาบ่หูปอง หมอประดิษฐ์สิเรียกร้องวิญญาณเจ้าให้ด่วนมาวิญญาณมันอยู่น้ำดินหรือยอมหญ้าอยู่ในป่าหิมพานต์อยู่บาดาลเลยอยู่เลือกบวกกินบอนเนินคอยอยู่น้ำดอย อยู่น้ำธรรมกำเอียงไก่ปอยก่อนเด้อนี่ละบ้านพญายมอย่าโหดลายบายแสบาเข็นตี หรือเป็นผีอยู่ป่าซาอยู่กลางป่าปนาสัน อยู่กกทันอยู่กกแก่แวทางบอนสามแห่งอยู่น้ำแข็งอยู่น้ำหวยวังเวินน้ำเขียว คน ให้มารับเอากองบุญแม่เจ้าภาพเพิ่นเตรียมไว้ให้เจ้าคู่สู่แนว สาธุเด้อ คุณพระเจ้าพระรัตนาทั้งสามคือพุทธังธัมมังสังฆังหน่วยพระไตรเป็นแนวไตเป็นแสงไฟประดับทางมองทางให้ถึงแก่ แน่แม่ให้ไปดึงเอาแขนดวงวิญญาณอีแม่เจ้ามาท่าดอกลับเอาละมีทั้งเข่าและน้ำผ้ากะไม้เสือกะไม้แพรไหม มีปัจจัยสำคัญมองเงินนอทองแก้วศรัทธามีใจแผ้วหวังเทท่านทอดยอดดวงใจเป็นห่วงเจ้าหวังให้พ้นดอกหมู่มัน ตลอดผู้อยู่บ้านให้พ้นทุกข์มีสุขเด้อแม่เด้อละมีแนวใดมันอุกเหือดหายามาไก่ความเจ็บไข้โรคข้าหรือพยาธิยาอุบาทเกิดขึ้นขึ้นเมื่ออยู่ดีละได้ทำบุญมื้อนี้หวังแผ่เมตตาจิตอุทิศหาผู้ตายเป็นห่วงหลายใจเป็นแป้วสาธุเด้อ อคุณพระแก้วแนวคุณพุทธบาทความนาดแจกา พลาท่านให้ทรงไป ลาคอยได้สมมากมีผลเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อบันดลดวงวิญญาณ วิญญาณ ทานผู้มรณะนั้นให้สุขสันต์สดชื่นขึ้นวันสถิตแทนให้มีแก้วมีแหวนเสาสนมนางล้อมขัวใส่ดอกคืนเข่ง เสียงละนาดเข่งเข่งคืนคืนคืนสถิตล้วนแต่แนวนี้ละมิดอยู่บนสวรรค์ป่าผู้ศรัทธาทำสร้างผลพลาไก่ซอยเน่เด้อคอยลาไม่รวยแสนสนุกทุกยาพ่อละอ่อเยี่ยมดอกเพียมผล ลายย้ำเป็นคนอยู่นี่สีสันในสง่าเด้อแม่เด้อหูตากะยาตัวหนังเนื้อยาย่อนยันให้ได้ตุ้มลูกเต่าเต่าตัวพันวาสาแขน ขาที่เคยเจ็บปวดหลังน้อยยังทองให้มีแนวห้องไว้คือปัจจัยเอ้ยโอ้ยทาง สี ขออำนาจคุณพระศรีเป็นชัดบางห้องไม้ใส่ต้นดอกหอมเย็นให้เจ้าภาพได้นั่งเล่นเอ็นวอนวลากายเด้อแม่เด้อสาธุเด้อสาธุเด้อให้คือพรหมอลำประดิษฐ์กายก่อนดอกเตรียมสอนพรใดดี สิได้เจียงเจียงงามงามให้เจ้าภาพได้ห้องนาง ให้มีราชบังสาวสนมนางล้อมหัวใส่ดอกขึ้นคิง มีเสียงเพลงเสียงลำพร้อมพินซ้อกรนาฏชาตินี้ทุกอย่าเห็น เว้นยากของโลกมองมัวสวยกายศรัทธาเออ โอ้ยนอ โอ้ โอ้ยเอละนาม สาธุเด้อ อ่า ดวงจิตวิญญาณของพ่อแม่บุญมีข้าได้ได้ยินเสียงผู้ขาอาปดิน้อยของสามจุ่มอะไรเอิญได้ว่านแล้ว ก็ให้มาเอากอบุญกองกุศล เจ้าภาพเพิ่นได้สร้างน้ำทำบุญไปหาส่งผลพลาไปให้ในมือนี้และมืออื่นให้เจ้าฟ้าวด่วนพลันมาเอาสำหรับปัจจัยที่พี่น้องร่วมบริจาคท่านมาครั้งนี้เจ้าภาพก็รวบรวมไว้มืออื่นเศร้ากถวายแจพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่น ก็เป็นเกียรติแจเจ้าภาพก็เป็นพิธีเอิญดวงจิตวิญญาณก็คงสิมีเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอให้ได้บุญได้หลายขอให้อีแม่มาเอากองบุญกุศลก็แล้วกัน อิทังโน อามาตาปิตุนัง โหนตุสาธุมาเอากองบุญกองกุศลเด้อบาดอีแม่ก็ได้ ครับเอาไว้ตาถวายพระเพิ่นมืออื่นบุญละครับเงินปัจจัยนั่นก็ได้ นับเบิ่งได้จักบาทนับเบิ่งก่อนก็ได้ มีหลายหม่องอยู่ <laughs> นับแล้วหมอแค้นเอาไปซื้อเรียกถือเชย จังสันก็มี ตอนนี้กับพี่น้องเข้ารวมกินรวมท่านมื้อนี้ก็ถือว่า เมิดมือเมิดเว้น เจ้าภาพก็คงสิเมื่อยเนาะครับเนาะเพราะว่าการต้อนรับขับสู่แขกผู้มากินมาท่านก็เป็นเรื่องธรรมดาเฮาเป็นบุพการีเป็นเฮาเป็นผู้กตัญญูกตเวทีสร้างน้ำทำบุญไปหาบุพการีของเฮานะครับนั่นก็คือคุณแม่บุญมีคำมูลของเฮา นะครับเจ้าภาพเพิ่นก็ยากถ้าเตรียมงานพุ่นละ หลายอันหลายแนว นับเบิ่ง มื้ออื่นเช้า การรวบรวม เป็น ไปท่านพระภิกษุสงฆ์ ที่เพิ่น ได้มาเจริญพระพุทธมนต์มื้ออื่นเช้าได้จักบาทแล้วคุณแม่ ครับ อ, ออกมาแล้ว หนึ่งพันห้าสิบบาท อย่าไปซื้อได้ละห้าศูนย์ ได้ได้เท่าไหร่ได้ สองพัน โอ้ได้สี่เจ็ดศูนย์ที่บ้านทางใดทางโคราชหรือทางเลยโอ้ยโอ้ยสาหัสกันอยู่ทางพี่ตัว ขอยว่ามันเอากาฬสินธุ์อยู่ทางพี่ ของมันเขาลงบ้านเราตีบัน เอา เป็นหนึ่งพันห้าสิบบาทบอกคุณแม่ ครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพเจ็บไว้เลยคุณแม่เจ็บไว้เลยครับเมื่ออื่นก็คอยเอารวบรวมใส่ ซองถวายพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วก็ ถาดพระเขาพระเว้นนี่เขาก็เอาไปไว้ กองบุญก็ได้ครับเอาไปไว้ มองกอง อัฐิเพิ่นนะครับเนาะ ครับผม ครับเช่นใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพ สุขุสุขคนก็แล้วกันนะครับ สำหรับรายชื่อรายนามเจ้าภาพผู้ที่ผู้ขาอ่าน บ่ถึงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะมีหลายคู่หลายคน นะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพนะครับเพราะว่ามีบวชพร้อมเด้บวชบวช สร้างน้ำทำบุญ ไปหาคุณแม่บุญมีเฮานี่ล่ะ มีบวชพร้อมทดแทนบุญคุณ มอบพิเศษสุดแก่เจ้าภาพก็แล้วกันของพรศักดิ์ส่องแสงครับผม แม่ของใครครับผม พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปานแม่ทุกแม่ทรมานแม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากไกลได้หา จะมาแทนแกได้ไง ควรเถิดทุนไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกเป็นถูกแม่สอนแกรักลูกแกแน่นอนสู่ยันร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ เพียงได้แม่แกไม่แค่ใครเล่า จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกปากแม่ทนทุกล้นทวี รวมดินรวมฟ้าจะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แฟนเพลงกล่อมแม่ยอมสุดทน แกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเล่า จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด เพิ่นว่าคุณแม่ต่อผู้เขากาคุณพ่อทอฟ้ากับแผ่นดินว่าสั่นพี่น้อง สิหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบเทียบท่านกับบ่ได้เพราะว่าบุญคุณนั้น ถมจังใดกับบ่เต็มเฮ็ดจังใดกับบ่เต็มคือคุณพ่อคุณแม่ แฟนเพลงกล่อมแม่ยอมสุดทนแกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเล่า จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของ ผู้ ใด เอาเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพไปแล้วเสื้อซาว่าเป็นการนั่นว่าเป็นประโยชน์